และสวัสดีเราน้องรักทุกคน เปิดร้านขายรถ part ที่เท่าไหร่จำไม่ได้เหมือนกัน เราเก็บตังค์ได้5ล้านแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นร้านขายจริงๆมันเป็นร้านขายแมงกะไซนะ <laughs> แต่เราขายแต่รถใหญ่ เอาเลยได้เวลาที่เราจะไปเปิดทำการร้านใหม่กันแล้ว ร้านต่อไปก็คือ Rex Dealership เหรอโอ้ดูเหมือนจะเป็นร้าน ขายรถแข่งนะ แล้วมันช่างเข้ากับ season pass ใหม่เหลือเกิน ซีซั่นที่ 12 นี่เป็นซีซั่นของ F1 หรือเป็นรถแข่งอะ มา มีอยู่ 5 ล้าน น่าจะแบบปื้ดเดียวเสร็จแล้วมั้ง มา วิ่งเปิดร้านเปิดแพลตฟอร์ม รถเราเอาที่แพงที่สุดใส่ไปก่อนเลย เจ้าคันนี้ Super Absolute มาแพลตฟอร์มที่ 2 ต่อ อัปเกรดไปเลย 3 ขั้น Super อีกคันนึง เฮ้ย ลูกค้ามาแล้วเหรอ ร้านยังไม่มีอะไรเลยนะลูกค้ารอไปก่อน ยังไม่มีอารมณ์ขาย ตอนนี้ไม่ขายเราก็มีกระตังอยู่เรามันคนรวยคือ ตอนนี้เอารถลงก่อนรัวๆ เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกานะ สวัสดีคุณลูกค้าแต่ร้านของเรายังแบบไม่พร้อมบริการเลยอะแป๊บนึงอันนี้คืออะไรอะ อันนี้คืออะไรอะ ไม่ขึ้นฮะ ขึ้นแค่นี้ เราน่าจะต้องทำชั้น2ให้เสร็จก่อนอะประตูก่อนกำแพงยังไม่มีมีประตูแล้วเฮ้ย <laughs> สวนก่อนสวนก่อน มีตังตั้ง5ล้านนะกลัวอะไร เหลือ 4.8 แล้วนะเพื่อนโอ้ยเงินมันลดลงเร็วเหลือเกินป้าย เฮ้ยนี่มันเหมือนแบบ ศูนย์ BM เลยอ่ะป้ายแบบนี้ เราจะเข้าร้านก็ต้องเปิดประตู <laughs> กำแพงก็ไม่มีเปิดทำไมเนี่ยเข้าข้างๆก็ได้เอ้าปลดล็อกรถใหม่แล้วเหรอ คันละ100,000เหรอ ไหนไปดูดี คันนี้เป็นรถ tier ไหนอ่ะเป็นรถคลาส2เหรอ น่าสนใจนะราคาไม่แรงด้วย100,000เดียวเอง เดี๋ยวเราอัปเกรดกำแพงให้หมดก่อนกำแพง เราจะได้เปิดชั้น2แล้วก็เผลอๆนี่ร้านนี้เสร็จไวนี่เนี่ยขึ้นร้านใหม่เลยเนี่ย ไอ้ garage door garage แหมเปิดตู้หน่อย เปิดตู้หน่อยโอเค ปิดด้วยปิดด้วยเปิดแล้วก็ปิดด้วยโอเค อันนี้ ปึ๊บโอเคเป็นชั้นวางของแล้วก็กำแพงต่อ กำแพง กำแพงกำแพงโอ้โห เปลืองเงินนะเนี่ยเปลืองเงิน office room ออฟฟิศวิ่งออฟฟิศให้เสร็จก่อนปึ๊บปึ๊บออกไม่ได้เฮ้ยเพื่อนใจเย็น โอ้นี่แค่ออฟฟิศเดียวเนี่ยโอ้โหหมดเงินไปซะแบบเยอะมากไปกำแพงครบยังยังอีกเหรอโอ้ยกำแพงเยอะไปไหนนะฮะ มาชั้นวางของอีกโอเคอันนี้เป็นชั้น2เอาเว้ยได้ชั้น2แล้ว pit stop เหรอโอ้ที่ซ่อมรถเหรอ อันนี้ อ๋อลิฟต์รถแล้วก็บันได หุย คันนี้900,000เหรอ900,000แต่เป็นรถคลาส3หุยอย่างนี้น่าสนใจนะ900,000เองอะ จัดไหมจัดไหม แล้วรถสวยด้วยอะ900,000เองอะ หุยเฟอร์รี่เหรออ๋อลาโคซาโลนี่น่าจะแลมโบกินี่ปะ <laughs> ไม่มั่นใจวินี่โอ้ยนี่ก็แม็กลาเรนแน่ๆเลยแม็กชิน่าเนี่ย แล้วแม็กเลเซอร์ล่ะ ไม่มั่นใจเลย ไม่ใช่ชื่อจริงนี่นึกไม่ออกเลยทีเดียว Meeting Room Meeting Room แล้วก็ต้องมีเฟอร์นิเจอร์ด้วยโอเค ประตู ไฟชั้นหนึ่งมันไม่สว่างเลย ไหนสว่างเรียบร้อยปาชั้นสองต่อ โอ้หมดไปแล้ว1.3 ล้าน ใส่เก็บตังค์มาตั้ง1.5 ล้านหมดไวเหลือเกิน ฉันวางของ มาที่วางรถเพิ่ม เรามีรถคัส3เหลืออีกปะเหลืออีกเฮ้ยไม่มีแล้วเหรอเฮ้ยหมดแล้วคัส3ไม่มีดิยังมีอยู่นี่ไง นี่อีกคันนึงแล้วก็แมงกะไซเราอีกคันนึง กำแพงเดี๋ยวตกเราต้องแบบ ระวังตัวนิดนึง ใครมาขับรถแถวบ้านเราเนี่ยฮะ ขับ F1 ด้วยนะอันนี้ก็ต้องคัส3เพราะว่าเราจะใส่แมงกะไซนินจาตัวหุยคาวาซากินินจาตัวเท่ของเรา แม้เราจะไม่สามารถซื้อ เจ้าฉลามน้อย S พันได้แล้วก็ไม่เป็นไรนะมันมีแค่นินจาก็ต้องขับนินจา แม้จะเศร้าน้ำตาจะไหลร้องไห้ก็ไม่เป็นไร มาอัปเกรดร้านเร็ว แง่คนมันรวยครับผม เรามันรวยจากการเป็นราชาทะเลทรายมาอยู่แล้วอะโอเคตอนนี้ลงรถคลาส3แล้วคลาส2หมดเป็นที่เรียบร้อย ปลดล็อก F1 เหรออุ้ย F1 3 ล้านโอ้ราคา3 ล้าน3 ล้านมือไม้สั่นเลย รอก่อนนะจ๊ะเฮ้ยแล้วออกไงอ๋อออกด้านนี้ออกด้านนี้ โอเค แม่ งงทางไปหมดอ่ะไฟ ฉันวางของหน่อย โอเคตอนนี้โอ้ 96% เก็บมา5 ล้าน จะหมดแล้วอ่ะ หมดยังไวเลย เราหมดรถคัส3แล้วอะคัส2ก็หมดแล้วเอาแค่คันนี้แล้วกันเต็มยังอะเต็มยัง ยังไม่เต็มอีกเหรอ เหลืออีก 2% อีก 2% อยู่ตรงไหนอีก 2% อะ อ๋อนู่นเห็นละป้ายร้านข้างล่าง บันไดลงอยู่ตรงไหนนะไอ้ตรงนี้งงทางไปหมดเลยทุกคน สวัสดีค่ะคุณลูกค้ายังไม่พร้อมรับครับผม มาภารกิจสุดท้ายของเราแล้วเราก็จะ 100% เรียบร้อยต่อไปเป็น Hyper Dealership เหรอ ช่างคู่ควร รอบนี้เราไปกันแบบเร็วๆเลยนะเร็วๆเร็วๆ เราต้องตั้งชื่อร้านด้วยดิ ร้านชื่อ ดุกดุยแล้วกันนะโทนของร้านนี่เอาเป็นสีเขียวๆเยี่ยมไปเลย ธีมร้านเหรอสีฟ้าฟ้าไม่สวยแฮะเหลืองเหลือง แล้วก็ชื่อเหรอ ชื่อเป็นสี อะไรสีขาวก็ดีแล้วนะ สีแดงสีขาวอะไรดีละโอเค เรียบร้อย ร้านดุกดุยยินดีให้บริการครับผมเฮ้อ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  นี่เก็บมา5 ล้าน ได้แค่ล้านเดียวเลยนะโอ้โหนี่กะว่าวันนี้เปิดบริการ3 ล้าน รอบเดียว3 ล้านติดเลยเนี่ย ไปแหวนต่อ เพื่อรอกระตัง เฮ้ยนี่ร้านขายมอไซค์เหมือนเรานี่ โอ้สงสัยไปขับรถหาเงินอยู่แน่ๆเลยอ่ะ อันนี้กำลังแข่งธรรมดาใช่ไหมเดี๋ยวเรารอ circuit ว่างก่อนนะเดี๋ยวเราไปแข่ง มอไซค์มันถอยหลังได้ด้วยเหรอ <laughs> เราควรจะเปลี่ยนเป็นรถที่เร็วที่สุดของเรา speed สูงสุด 500เฮ้ยอันนี้สนามแข่งภูเขาเหรออันนี้เหมือนเราไม่เคยแข่งเลยเนี่ย เฮ้ยมี F1 ด้วยโอ้โหขอแซงก่อนแล้วนะ F1 จ๋า ไหน F1 ก็ F1 โอ้โห ไม่เคยแข่งสนามนี้โอ้ยเสียงหูอื้อมากโอ้ยอื้ออึงอื้ออึง อันนี้คือขับรถไต่เขาเหรอ feel drift ลงเขาเหมือนเขาอากินะอย่างงี้ป่ะเฮ้ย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 เก็บเกือบไม่โดน ถ้าเก็บไม่โดนนี่คือต้องวิ่งใหม่ใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหโอ้โหเลี้ยวยาก เลี้ยวยากแล้วเหมือนโดนหายใจรดต้นคอ ในนี้ปะวะ เฮ้ยมาถูกทางปะเนี่ย เออถูกขับมั่วอีตัวไปหมดเลยโอ้ยงงทางไม่เคยขับอันนี้ตรงนี้ตรง อันต่อไปตรงเข้าอุโมงค์ต่อ โอ้มันช่างงงมั่วอีตัวไปหมด ไปไปโอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มีรถขับสวนเฉยตกใจ รู้สึกร้านใหม่ทำตังให้เราไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ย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 มันแซงโอ้โห ทำไมมาแซงกันอย่างนี้อะเพื่อน ทำไมเพื่อนมาแซงกันอย่างนี้ อย่าไม่ยอมไม่ยอมเอาเขาเลยเขาเลย เขาเลยช็อตนี้เขาเลยเราได้เปรียบเฮ้ยเขาเส้นชัยก่อนเฮ้ยเขาเส้นชัยโอ้โหพลิกเฉย เกือบแพ้ทุกคนนิดเดียวโอ้โห ตาสุดท้ายเขาไม่ได้ขับเลยนะเราโดนแน่ๆโอ้นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว มาสนาม circuit season 12บ้างทุกคน ไปเราไปก่อนเราเปิดก่อนได้เปรียบ ดีนะว่ามันชนกันไม่ได้ถ้ามันชนกันได้นี่น่าจะระเนระนาดมาก ไปเราต้องเน้นความเร็ว ความแรงโอ้โห สนามนี้โค้งเยอะจัง โอ้โหโค้งจะเยอะไปไหน ยังดีนะทักษะการขับขี่ของพี่กิตเขาโอ้ยโอ้ยนั่นไงเรียบร้อยโดนแซง2คันโอ้โดนแซง2คันรวดเลยทุกคน แต่เราแข่งกี่รอบเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหโดนแซงกระจุยกระจายขาดลอยเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแซงอีกคันหนึ่งแล้วโอ้โห โดนทิ้งขาดลอย3คัน เอามีการขับย้อนศรเกิดขึ้น เฮ้ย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 ออกไปไหนเฮ้ยกลับมาก่อน แล้วออกนอกสนามไปเฉยเลยเมื่อกี้โอ้โหกำลังได้ดิบได้ดี ได้อันดับที่เท่าไหร่อยู่เนี่ย แข่งกี่รอบวะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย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  สนามนี้โค้งเยอะไปไหนเนี่ย โค้งไม่พอออกนอกกรอบได้อีกต่างหาก ไม่ไหวนะสนามนี้เราโดนทิ้งขาดลอยเลยเพราะว่าเรายังไม่คุ้นชินกับสนามเท่าไหร่ เดี๋ยวมาบ่อยๆเดี๋ยวเราก็จะคุ้นชินเองทุกคนโค้งมันเยอะไง เฮ้ย chopper เท่อะ chopper เท่อะเพื่อน ขอเราซ้อนท้ายได้เปล่า ไม่ได้เหรอ นายจะขับรถเราเหรอ โอเคเราแลกรถกัน แต่เราต้องการคนขับนะเพื่อนเพื่อนมาขับหน่อยดิเพื่อนเพื่อนพาเราเที่ยวเมืองหน่อยได้เปล่า โอ้โหไปเลย let's go โอ้โหมันต้องอย่างนั้นเลยเพื่อนดีมากเลยเพื่อนไปส่งเราหน่อย โอ้ สุดยอดไปเลยเพื่อน เอ้ยเพื่อนท้าทาย มาดิมา มาดิมาดิมาดิมามา มาเพื่อน <laughs> มาเพื่อนเร็ว ขึ้นได้เปล่ารถเราน่าจะนั่งได้คนเดียว ไม่ได้เพื่อนรถเรานั่งได้คนเดียว แลกรถกันเพื่อนแลกรถกัน <laughs> ไปเปล่าเพื่อนไปกันเราเปล่า อ่ะร้านนี้มันก็ฟูแล้วอะเราได้เวลาที่แบบจะต้องบอกลาแล้วยังไม่ถึง1 part เลย อ่ะลาก่อนนะเจ้าคันนี้ bye bye อุ้ย อันนี้ก็เป็น ร้านสุดท้ายแล้วดิ อันนี้ EP ปิดตำนานนะดิงั้นอ่ะ และนี่ก็คือร้านสุดท้ายของเรานะฮะทุกคน มาร่วมกันสร้างโอ้ ร้านนี้ดูมีระดับด้วยมีบันไดทางขึ้นด้วยเป็นไงล่ะ ธรรมดาแต่ที่ไหน สวัสดีฮะคุณลูกค้าเข้ามาก่อนเลยฮะเข้ามาก่อนแต่ยังไม่บริการนะฮะ ทางเดินรอบๆก่อนขอทางเดินรอบๆสวยๆก่อน ในร้านช่างหัวมันเอาข้างนอกไว้ก่อน ร้านสุดท้ายนี่น่าจะประมาณสัก10 ล้านไหมในลงทุนเฮ้ยด้านนอกเหรอ เฮ้ยมันโชว์รถด้านนอกเลยเหรอ เอาคันสวยๆเอาสีดำออกมาดีกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรสีขาวก็ได้สีขาวก็สวย นี่คันนี้ก็สวยชอบอยู่ เฮ้ยโชว์รถหน้าร้านเลยอะ คนรวยอะคนมันรวย อันดับแรกเราควรทำชั้นหนึ่งให้เรียบร้อยกันนะฮะโอเคเราโชว์รถทั้งหมด3คันแล้ว ตอนนี้อินคัมของเราอยู่ที่ประมาณ400 400ยังไม่พอ เราต้องการเงินมากกว่านี้ เป็น600เราควรจะมีรถคลาส3เยอะๆกว่านี้นะอันดับแรกเติมกำแพงให้เต็มก่อน กำแพงกำแพงกำแพง เหลืออีกล้านหนึ่งเอา จะได้ถึงเท่าไหร่ ที่เหลือก็เก็บตังค์สะสมซื้อรถใช่ไหม หมดแล้วกำแพงเรียบร้อย เต็มโอเคเฟอร์นิเจอร์ อันนี้อะไร อันนี้ชั้น2ยังไม่เอา เอาห้องครัวก่อน ห้องครัวโต๊ะมีอะไรอีกชั้น2บันได เฟอร์นิเจอร์โอ้ยไฟ อันนี้ขาดไม่ได้เลยมืดมากไฟ สว่างโป๊ะโอ้โหเป๊ะมาชั้น2แพลตฟอร์ม5กำแพง อ่ะ ที่แพลตฟอร์มนี่ เราเหลือคลาส3อีก2คันใช่ไหม ต้องใส่แหละเพราะมันได้เงินเยอะไม่เอาก็ไม่ได้ อุ้ยตังค์ไม่พอแล้วทุกคนเรียบร้อยตังค์หมดเรียบร้อย หมดแล้วจนโบเบ ได้เวลาต้องทำงานจริงๆสินะ ดูเหมือนว่าเรามีภารกิจต้องไปส่งรถด้วยนะ3คันพอดีเลยเราจะได้เอาตังค์มา ปลดล็อกรถได้ใช่ไหมตอนนี้เรามี500ถ้วยแล้ว เอาเฮ้ยลูกค้ากลับมาก่อน เฮ้ยดู quest อยู่ลูกค้าใจร้ายจังเลย ให้มีคนขับรถส่งรถผ่านหน้าร้านด้วยเอ้ย มาขับผ่านอย่างนี้ได้จ่ายค่าผ่านทางมาด้วยนะ ลูกค้ามีงบอยู่แค่ 20,000 เองเหรอโอ้นี่ร้านเราระดับ 20 ล้าน มีตังค์มา 20,000 รู้สึกเศร้าใจแปลกๆลงทุนกับร้านไปตั้งเยอะนะลูกพี่ ลูกพี่ไปซื้อรถแพงๆกันเลยเหรอ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรพิจารณาจากข้อมูล อันนี้น่าจะมีแม่น้ำขั้นกลางปะ น่าจะ อยู่ฝั่งกันโน้นโอเคต้องขึ้นสะพานนี้ ปึ๊บ วีวอวีวอวีวอรถมาส่งแล้วจ้าคุณทหาร ไหนล่ะไหนล่ะ เรียบร้อย เฮีย บริการชั้นหนึ่งได้5 ดาวอยู่แล้ว เดี๋ยวส่งรถอีก2 คันเราก็จะได้ถ้วยตอนนี้เราก็ได้อยู่500กว่าถ้วยเลยใช่ไหมถ้าปลดล็อก season pass ด้านล่างนี่เราก็จะได้รถตัวแรงกันใช่ไหม ไม่น่าจำเป็น ไม่น่าจำเป็นเท่าไหร่ เอาละคราวนี้เป็นคุณตำรวจเนี่ยเหรอต่อจากทหารก็เป็นตำรวจสินะ เอาละคุณตำรวจอยากได้รถแบบโอ้โช้คสูงๆเหรอได้เลย budget เท่าไหร่ 30,000คุณดูรวยกว่าไอ้พวกทหารพวกนั้นนะเอารถตำรวจไปเลยลูกพี่ 26,000 เรียบร้อย เอาละผมจะรีบไปส่งให้คุณอย่างรวดเร็ว และทันใจ ตอนนี้คุณยังไม่ได้ออกจากร้านของผมเลยอะ รถตำรวจสีแดงเหรอ ไม่ค่อยจะเคยเห็นนะ ส่วนมากจะเห็นน้ำเงินกับดำนะ โอ้คุณตำรวจอยู่ใกล้มากเลยอ่ะ มันทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตสะดวกสบายขึ้นเยอะ วันนี้เหลือทำงานอีกแค่ชิ้นเดียวส่งรถอีกคันหนึ่งก็จะเรียบร้อยอ้าวลูกค้ามา สวัสดีเฮ้ยคุณลูกค้า งบตั้งหนักไหมฮะงบ 20,000 ปฏิเสธไปเลยได้ไหมเศร้าใจ เศร้าใจแบบเศร้าใจเศร้าใจ ไม่เป็นไร ลูกค้าระดับไหน ร้านกิจของเราก็ยินดีให้บริการครับผม เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่มันลงน้ำลงน้ำลงน้ำเพื่อนไม่ได้ไม่ได้ <laughs> เกือบแล้วไหมล่ะ เราต้องข้ามสะพานไปดีๆ เราต้องขึ้นเขาด้วยเหรอ จุดขึ้นเขาแรกมันต้องขึ้นตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหม ขึ้นเขามันก็จะหลงทางหน่อย หลงทางยังไม่เสียเวลาเท่าหลงรักเธอหรอกนะ ถึงแม้ว่าการรักเธอจะคือความพ่ายแพ้ แต่ฉันก็ยินดีที่จะเป็นคนอ่อนแอ เพราะฉันพ่ายแพ้ให้กับความรักของเธอ เอาล่ะมาถึงกันสักทีโอ้ยได้3 ดาวเอง เพราะกลัวมันไกลอ่ะ ขับไปส่งไกลเกิน ลูกค้าสีทองไม่มีมาบ้างเลย มีอยู่ 200,000เอาไปดูก่อนเผื่ออัปเกรดได้อีกสักกระติดสักหน่อยตอนนี้เรามีอยู่ 2,100 ดาวเราสามารถซื้อรถคันนี้ได้ อุ้ยสวยอยู่นะ 2,000 แต่คัน 3,000 นี่น่าสนใจกว่า อีกนิดเดียวเอง เราอะไรดีแพลตฟอร์มก่อนหรือกำแพงก่อน กำแพงน่าจะจำเป็นมากกว่า ร้านเราเน้นความสวยงามเราไม่เน้น income โอเคน่าจะอีกสักประมาณ ล้านนิดๆนะน่าจะหมด ไหนๆก็ว่างๆอ่ะเดี๋ยวเราขับรถไปลองสแกนเพื่อนบ้านกันดูบ้าง อันนี้บ้านของคุณเพื่อนบ้านเหรอ สวัสดีคุณเพื่อนบ้าน คนละคนกับที่ นี่เราใช่ไหม ที่ให้เราซ้อนท้าย น่าจะคนละคนนะ สวัสดีร้านของนายมีรถอะไรขายบ้าง ก็เป็นรถที่ดีนะเป็นรถที่ดีเป็นรถที่ดีแต่ไม่ถูกใจอะเพื่อน โอ้นั่นนายกำลังจะไปทำงานเหรอ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะ เฮ้ยตรงนี้โอ้นึกว่าเมาแล้วขับเฮ้ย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 วันเฮ้ย เฮ้ยวันมันเปรี้ยวด้วยว่ะเฮ้ยอยู่ขับชนเลยเฮ้ยล่ามันเว้ยเฮ้ยไป โอ้โหตามไม่ทัน รถเราแรงไม่พอ เรามันมอไซค์เน้นแว้นเราไม่ได้แบบเป็นรถเน้นแรงอย่างเขาเราเน้นแบบโชว์สาวเฮ้ยเดี๋ยวบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ เราเน้นเอาไว้โชว์สาวไว้รับสาวไปเที่ยวเปล่าน้องๆถึงแม้มันจะนั่งได้คนเดียวก็เถอะ ที่นี่ก็เฮ้ยมี Ford Ranger Raptor ใหม่ แรงไม่เหมือนใคร ขายด้วยทุกคน ว่าไปเราน่าเป็นวัยรุ่น All New เหมือนกันนะ <laughs> เรายังไม่มีรถ All New เลย เราควรจะมีสักคันหนึ่งนะเพื่อน เฮ้ย F1 กันที่ชนเรานี่หว่าเฮ้ยเก๋าวะ กิดเว้ย ตามเขาไม่ทันเลยเพื่อน เอาล่ะได้เวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนรถคันที่แรงที่สุดของเราไป ว่าแต่เขาไปไหนแล้วอ่ะเราไม่เห็นแล้วอ่ะ เราลองขับตามคันหน้าไปก่อนละกัน เฮ้ยรถเรามันแรงอ่ะรถเรามันเข้าโค้งไม่ได้เพื่อน เครื่องบินเครื่องบิน เฮ้ย เครื่องบินเล็กทำไมมาขับตรงนี้อ่ะนายควรจะบินอยู่บนท้องฟ้านะ ร้านอะไรอ่ะเบบี้โซเหรอดูหน่อยดีมีรถหรูๆเปล่า ไอ้ก็พอมีนี่ว่า นายก็รวยนะเนี่ยโอ้มีรถแพงๆหลายคันเลย อันนี้เป็นสถานีดับเพลิงเหรออ๋อใช่สถานีดับเพลิง เฮ้ยนายเป็นสถานีดับเพลิงทำไมนายรวยจัง รู้สึกนายรวยกว่าเราอีกนะเพื่อน นายจะโกงกินนะ รู้สึกว่านายรวยแปลกๆอะเพื่อน ถึงบ้านแล้วครับไปรถไปไหนก็ไป <laughs> รู้สึกว่าเราต้องการแพลตฟอร์มเพิ่มนะฮะรู้สึกเงินเราขึ้นช้ามากเลยฮะ รู้สึก income 700เนี่ยน้อยไปมากเลยฮะ เจละมือเจละ days นี่มันผ่านไปยากเย็นเหลือเกิน มามีตังค์อีก800,000ละ ขับรถเก็บไปเรื่อยๆอะไม่ต้องไปรีบมันมีชั้น3อีกเหรอ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตังค์พอไหมเนี่ยเฮ้ย โอ้ไม่พอ โอ้โห เขียนไปอีก800,000ก็ยังไม่พอ แต่น่าจะไม่เหลืออะไรละน่าจะเป็นพวกตกแต่งแล้วเนี่ยอันนี้แพลตฟอร์มอันนี้ออฟฟิศ น่าจะเป็นขั้นตกแต่งแล้ว ขั้น3วางรถได้อีกไหม ขั้น3ยังวางรถได้อีกนะ นี่ยังจะให้วางรถได้อีกเหรอ เอาอีกเหรอสงสัยต้องใช้อีกสักประมาณ 2-3 ล้านดูละ ล้านเดียวไม่น่าพอ เมื่อกี้ก็เกือบล้าน ได้แค่เพิ่มชั้น3ขึ้นมา แต่จริงๆนี่ก็ปิดตำนานได้แล้วนะเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ร้านของเรา หมดแล้วนี่คือร้านสุดท้าย ร้านอื่นเราเล่นมาหมดแล้ว นี่คือร้านสุดท้ายของเราแล้วอ่ะ เราเดินทางกันมาไกลจริงๆเลยทุกคน ว่าไปเนี่ยธนาคารนี่ น่าจะปล้นได้นะ เห็นมันมีภารกิจจับโจร อยากเป็นโจรจัง <laughs> อยากเข้าไปปล้นธนาคารหาตังค์ ถ้าทำได้นี่จะดีมากเลย ที่เหลืออย่างสุดท้ายนี่ก็น่าจะต้องเก็บตังค์อย่างเดียวละไม่น่าจะมีอย่างอื่นละ เรียกว่าเราทำจนหมดละเหลือแค่รับลูกค้านี่แหละลูกค้าสีทองไม่มาเลย การบริหารงานนี่ก็ไม่ได้ง่ายเลยนะ เห็นไหมว่าวันๆเนี่ยต้องนั่งเช็ค Facebook เช็ค Instagram เช็ค TikTok แต่ income ร้านนี้มันน้อย income ร้านนี้มันมีแพลตฟอร์มยังไม่ครบไง ได้แค่800เอง วิธีฟาร์มที่ดีที่สุดคือเปลี่ยนไปใช้ร้านเก่า แล้วเราก็จะได้ income เพิ่มขึ้นเป็นไง วิถีของคนฉลาด ผ่านไปอีก2ชั่วโมงมามีตังค์2ล้านแล้ว ขับรถวนๆไปเรื่อยๆขับรถส่งรถไปเรื่อยๆหาตุ้งหาตังมาตอนนี้พร้อมอัปเกรด อันนี้ลิฟต์ใช่ไหมเอาไปก่อนเลย590,000โอ้ยอันเดียวตังค์ก็เกือบหมดแล้ว โอ้ยแต่ละอันแต่ละอันราคาแพงเหลือเกิน เฮ้ยจะหมดล้านอีกแล้วนะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหไวเหลือเกินนะ สรุปแล้วนี่ใช้ตังค์กี่ล้านเนี่ยฮะโอ้โห จะหมดอีกแล้วเนี่ย อันนี้15,000 15,000พอแล้วนะโอ้โหอย่าเยอะนักเลย ทางออกอยู่ไหน อีตอนเข้าก็ไม่ได้เข้าทางเข้าตัวไออยู่ตรงนี้โอเค เราก็ต้องใส่รถไปอีกหนึ่งคันเอาไปปั๊บโอ้แล้วก็ ตอนนี้เรามีเงิน 3,000 ดาวแล้ว อุ้ยคันนี้ แม็กอะไรอะแม็กชิน่า 9,000 ดาวเหรอ 9,000 ดาวเราน่าจะหาไม่ทันนะ สูงสุดตอนนี้เอาไป 3,000 ดาวก่อน จัดดีไหนดูดี อุ้ยเป็นรถคลาส3นะ speed ได้อยู่316เฮ้ยไม่ธรรมดาอยู่นะ เอาเรื่องเอาเรื่อง ชั้นนี้เราอัปเกรดหมดแล้วใช่ไหม หวังว่าจะหมดแล้วนะ เหลืออีกโอ้โห 20% เลยเหรอ แพลตฟอร์ม8 400,000ไป โอ้โหอีก 600,000พ่อจ๋าแม่จ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋าราคามันแรงจังเลยละจ๊ะ ปึ๊บปึ๊บอัปเกรดให้หมดก่อน โอ้โหตังค์หมดแล้วจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า นี่ต้องขับรถต่ออีกแล้วเหรอเนี่ย อ่ะ2 อันน่าจะเหลือแค่2อันนี้แล้วนะประมาณ 900,000 ใช่ไหม 900,000 900,000 โอ้น้องส้มจี๊ดขับรถผ่าน <laughs> ขาดอีก 900,000 ก็ต้องไปหาเดี๋ยวลองหาลูกค้าลองไปส่งรถดูก่อน น่าจะแป๊บเดียวไม่น่าจะนาน มา ดิฟจนได้ 900,000 ละเป็นไงโดนัทหน้าบ้านควันท่วมไปเลย 900,000 ละน่าจะพอแล้วนะ หวังว่าจะรอบสุดท้ายแล้วนะ เพราะตรงนี้มันต้องการ 900,000 ใช่ไหม 600,000 กับ 300,000 เอ้า 600,000 300,000 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีป้ายอีกเหรอ มีป้ายอีกมีป้ายอีกแต่ว่ายังพอมีเงินยังพอมีเงิน อันนี้ 40,000 เฮ้ยไม่สุดท้ายอีกเหรอโอ้โห 150,000 กับ 75,000 มีระเบียงอีกมีบาโคนี่โอ้โห อีกเท่าไหร่เนี่ย อีก 200,000 200,000 โดดลงไปเลย 200,000 นี่ส่งของสัก 2-3 บ้านน่าจะได้อยู่นะ 200,000 สุดท้าย มันไม่สุดท้ายแล้วไม่ท้ายสุดสักทิ้งไว้เฮ้ย มาโอ้โห เงินทองก็หายากเหลือเกินในยุคสมัยนี้ เราต้องกลายไปเป็นโจรสลัดเพื่อที่จะได้มีเงินเยอะๆกันมา ขั้นสุดท้ายไฟ อันสุดท้ายระเบียง ไหนระเบียงวะ เออมาแล้วระเบียงนี่ไงโอเคเอ้ยขาดอีก 2% เหรอ นู่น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 เห็นแล้วอันข้างในอันข้างในเฮ้ยเรายังมีตังค์อยู่ เอาละทุกคนมาจบตำนานไปด้วยกัน เย้โอเคตอนนี้เหลือตังค์อีก 200,000 เอาละทุกคนติดตามกันมาหลาย part มากๆขอบคุณทุกคนเลย ในที่สุด Kriter Channel ของเราก็ได้ปิดตำนานการเป็นพ่อค้าขายรถเรียบร้อย รอบต่อไปถ้ากลับมาเราก็จะเป็นนักสะสมรถละเราคงไม่ได้เป็นนักขายรถกันอีกแล้ว เอาละฮะไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไป ไปแล้วฮะรักทุกคนสวัสดีครับผม